ในส่วนของ brief สั้นๆเมื่อกี้ผมเชื่อมโยงกับกรณีที่เราทำให้ดูว่าเป็นยังไง ผมมีโอกาสได้คุยกับพวกผู้ผลิตชิ้นส่วนอลูมิเนียมรายใหญ่เป็น WD ที่เขาทำ Hard Disk Drive ครับ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาให้ไปช่วย set up ในเรื่อง Quality Program ในโรงงาน ผมฉายภาพภาพหนึ่งให้ดูว่า ในภาพของอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนอลูมิเนียมนะครับ เรามองถึง มิติของคุณภาพของระบบการผลิตทั้งหมด ผมชี้ให้เห็นง่ายๆ ในระดับที่ว่าผู้จัดการโรงงานหรือเจ้าของเตาหรือคนทำงานเนี่ย สื่อสารด้วยภาพภาพนี้ได้ ผม simplify วิธีคิดเป็น 2 แกน เรามองว่า part คุณภาพที่เราจะผลิตเนี่ยเราต้องการสูงๆ แล้วก็ ปัจจัยขาเข้ามันก็คือว่าวัสดุที่เราจะป้อนเข้าไปหรือของสิ้นเปลืองต่างๆ ถ้าในอุตสาหกรรมอลูมิเนียมก็คือว่าเป็น ingot มา ingot เป็น primary หรือเป็น secondary เป็นของสิ้นเปลืองเป็น flux เป็น chemical ต่างๆนะครับ แน่นอนว่าโดยตรรกะแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ของคุณภาพสูง ชิ้นส่วนที่เราผลิตไม่ว่าจะกระบวนการหล่อแบบไหนหรือขึ้นรูปแบบไหนเนี่ยอันนี้เป็น generic ความหมายนะครับ ก็ควรจะสูงด้วย ทีนี้ ถ้าเราใช้ของคุณภาพสูง ได้ผลผลิตเป็นชิ้นส่วนออกมา คุณภาพสูงเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ ถ้าเราทำงานแล้วตกอยู่ใน มุมนี้เป็นสิ่งที่พึงจะเป็นตามตรรกะ มุมนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราใช้ของคุณภาพห่วย โอกาสที่มันจะได้ของคุณภาพสูง มันไม่พึงจะมี สิ่งที่แย่ที่สุด ถ้าเราตกเข้ามาอยู่ในก้อนตรงนี้ เราใช้ของคุณภาพสูง เราผลิต part ของเราได้คุณภาพต่ำเนี่ย เกิดอะไรผิดปกติแล้ว เป็นความ ประหลาดใจที่มันไม่พึงจะเกิดขึ้นแล้ว นานๆอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่เราไม่ได้เข้าใจจริง เราใช้ของคุณภาพต่ำ แต่เราได้ part ของเรามาคุณภาพสูง เป็นเซอร์ไพรส์มาก แล้วด้วยความเป็นเราก็ไม่คิดจะไปแก้ไขอะไรมัน นี่คือภาพที่มันเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ย เราทำแค่เสี้ยวหนึ่งว่าเรามีเครื่องมืออุปกรณ์บางอย่างเข้าไปตรวจวัด แล้วก็ไป clarify ว่า กระบวนการของคุณเนี่ย ถ้าผ่านอุปกรณ์เครื่องมือของเราแล้วเนี่ย มันจะมาตกอยู่ใน quarter นี้ หรือ quarter นี้แล้วแต่ของที่คุณใช้ นี่คืองานของเราทั้งหมด นะในกระบวนการผลิตอลูมิเนียม นี้เราโฟกัสไปแค่กระบวนการหล่อที่เป็นแบบพวก permanent เป็นแบบพวก gravity เราไม่ได้ทำเป็นใน high pressure แค่นั้นเอง แล้วตัวนี้ก็ไปประยุกต์ใช้ต่อในพวก cast house ในโรงผลิต ingot billet ผมไปเร็วๆ รายละเอียดตรงนี้ผมไม่ลงไปเชิงเทคนิค ผมจะจ้ำมาดูตรงนี้ มีในเชิงเทคนิคอยู่เยอะมาก เป็นภาพอันหนึ่งที่สมัยผมเป็นนักเรียนกับดร.เพียส ดร.เพียสมานั่งอยู่ข้างหลัง เป็นครูคนหนึ่งให้ผม ในเชิงของคุณภาพของงานหล่อ casting quality เนี่ย มันก็จะมีแหละ quality เราอยากจะให้มันสูงๆ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องกำจัดพวกสิ่งปนเปื้อนมลทิน อนุภาคต่างๆ ไม่พึงประสงค์ ออกไซด์ต่างๆ หนึ่งในตัวที่เราทำก็คือว่าการมอนิเตอร์ปริมาณแก๊ส แล้วก็ไอ้พวก inclusion ต่างๆ อุปกรณ์เครื่องมือที่เราพัฒนามาเนี่ย มาจับตรงเนี้ย ทำยังไงให้เรารู้ควบคุมได้ว่ามันมีอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อคุณภาพชิ้นงาน กำลังจะเล่าต่อว่าบางทีเราใช้ของดี กระบวนการเราออกแบบมาโปรแกรมเอาไว้ดี พึงจะได้ปลายทางคุณภาพที่ดี แต่เราไม่มีอุปกรณ์วิธีการตรวจวิเคราะห์ ในระหว่างกลางทาง ว่าไอ้สภาพอลูมิเนียมที่มันเหลวก่อนที่จะ cast มาเป็นชิ้นส่วนของแข็งเนี่ยมันพร้อมแล้ว นั่นก็คือว่าเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งทำไมที่ทำให้วัตถุดิบที่ดีๆใส่เข้ามาแล้วเนี่ย เหมือนเรากำลังทำกับข้าวอยู่แล้วมันออกมาเป็นของที่รสชาติไม่อร่อย เพราะเราปราศจากเครื่องมือ และก็เป็นที่มาว่า development ที่เราทำเนี่ย เราทำอุปกรณ์เทคนิคตรวจวิเคราะห์ ทีนี้ถามว่ามีใครมาบอกให้เราทำอุปกรณ์เหล่านั้น ไม่มี ผมมีโอกาสช่วงแรกๆ ได้เข้าไปในโรงงานกับดร.เพียสตอนที่เรียนจบรองใหม่ ผมเห็นความประหลาดใน flame ที่เล่าให้ฟัง flame นี่แหละ ว่ามันไม่ไปด้วยกัน ว่าเราใช้ของดีแล้ว แต่ทำไม part เราออกมาไม่ดี จนเราค่อยๆมีประสบการณ์ แล้วก็เรียนรู้ไปว่า อ๋อ ไอ้วิธีการวัดของมันน่าจะมีปัญหาแน่เลย แล้วเราก็เริ่มทำ experiment เล็กๆ แล้วเราก็เจอสมมติฐานนั้น แล้วเราก็พบว่า ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้อยู่เนี่ย มันยังมีช่องโหว่ ก็เป็นที่มาของโจทย์ให้เราตั้ง development target เป็นชื่ออุปกรณ์ต่างๆ เป็นที่มาให้เราลงไปทำ front end ว่าปัญหามันคืออะไร เป็นที่มาให้เราตั้งโจทย์วิจัยขั้นพื้นฐานได้ว่า เพราะเขาไม่รู้ว่าไอ้เทคนิคการวัดอย่างนี้เนี่ย มันยังมีความไม่เข้าใจในเชิงของวิทยาศาสตร์ ในเชิงโลหะวิทยาพื้นฐานที่ยังไม่มีคำตอบอยู่ แล้วเราก็ค่อยออกแบบชุดโครงการต่างๆ ได้มาซึ่งคำตอบ แล้วทำอุปกรณ์ออกมาได้นะฮะ ผมข้ามมาตรงนี้อีกทีหนึ่งรายละเอียดผมไม่ได้ลงไป ผมยกตัวอย่าง